กินอะไรคะ
กินขนมค่ะ
อิ่มไหมยังคะ
เอ็นค่ะ
จะอิ่มแล้วจะไปพาไปอาบน้ำแล้ว
ไม่เอาค่ะวันนี้ไม่อิ่มค่ะ
แล้วหนูกินอะไรคะเนี่ย
กินขนมค่ะ
ขนมอะไรคะ
ขนมนี่ค่ะ
ไหน
ที่ เป็นเป็นแบโลค่ะ
โอเค
เหมือนเหมือนข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดนี่ค่ะที่แกะเปลือกค่ะ อืม บาย
บ๊ายบายท่านผู้ชมแล้วเหรอ จะไปทำอะไรต่อคะ
กินขนม
โอเค บาย
บาย ฮี <laughs> บายบาย
ก็ปิดแล้ว แม่ปิดแล้ว
ฮะ
แม่ปิดแล้ว
ฮะ
แม่ปิดแล้ว
ฮะ
กินเลยเดี๋ยวมันจะหกเดี๋ยวมันจะหก กินดี
ไหนอะแม่
ๆ นั่งดี
แม่ปิดแล้วเหรอ
ๆ ปิดแล้วนั่งดีๆ ไม่เอา
นะ บา
<laughs> บอกอย่าลืมกดอะไรคะ
ย กดไลค์กดแชร์ให้ฮาร์เปอร์ด้วยนะคะบายบายกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บายบา
บายบาย
ย